ฐานะที่เป็นประตูหน้าด่านการค้าชายแดนคู่ขนานระหว่างประเทศไทยกับสหภาพเมียนมาแล้ว ยังเป็นจุดผ่านแดนของถนนระเบียงเศรษฐกิจแนวตะวันตกและแนวตะวันออก รวมไปถึงเป็นรอยต่อของถนนทางหลวงเอเชียวันที่จะเข้าถึงกลุ่มประเทศยุโรป นับเป็นเส้นทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทย เมื่อเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน จึงเป็นเหตุผลสำคัญให้เกิดการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดให้เกิดเป็นรูปธรรม ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
มีโรงงานอุตสาหกรรมตั้งอยู่ ในจังหวัดตากถึง หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โรงงาน โดยเฉพาะอำเภอแม่สอดเนี่ยมีอยู่ สามร้อยหกสิบเจ็ด โรงงานนะครับ อุตสาหกรรมที่จะเกิดใหม่ในอนาคตเมื่อเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยก็คืออุตสาหกรรมท่องเที่ยว นะครับกับอุตสาหกรรมขนส่งระหว่างประเทศ
ขณะที่ความพร้อมของประชากรในพื้นที่ สาม อำเภอ คืออำเภอแม่สอด อำเภอแม่ละมาด และอำเภอพบพระ ส่วนใหญ่เริ่มมีความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอด ภายใต้การให้ข้อมูลอย่างรอบด้านจากภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อตั้งรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น และอยู่ระหว่างการเร่งรัดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของภาคบริการสาธารณะ ทั้งระบบไฟฟ้า น้ำประปา และระบบการสื่อสาร ให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรม และไม่เกิดผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่
การเตรียมการทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นคุณภาพชีวิตโครงสร้างพื้นฐานทำความรู้ความเข้าใจรวมทั้งเรื่องภาษาที่จะต้องมีการพัฒนาสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านอีกสิบประเทศเนี่ยอันนี้ก็มีการเรียนการสอนการอบรมกันอยู่ตลอดเวลา
ความคืบหน้าล่าสุดของการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน ทางกรมทางหลวงได้ดำเนินการสร้างเส้นทางจากจังหวัดตากไปยังอำเภอแม่สอดเป็นถนนสี่เลนแล้ว เช่นเดียวกันกับทางกรมการบินพลเรือน ได้กำหนดแผนขยายรันเวย์ให้รับเครื่องบินขนาดใหญ่ขึ้น และอาจจะต้องมีการสร้างสนามบินแห่งใหม่ในอนาคต ขณะนี้จึงรอเพียงการอัดฉีดงบประมาณ ที่เป็นหัวใจหลักให้เกิดการขับเคลื่อนตามแผนงานที่กำหนดไว้ตลอดจนรอความชัดเจนของสิทธิประโยชน์ส่งเสริมการลงทุน และกฎระเบียบการใช้แรงงานต่างด้าว
ถ้าเป็นไปได้ก็คือว่าอยากจะให้อำเภอไหนที่พร้อมก็สามารถที่จะทำเขตเศรษฐกิจได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องรอให้ครบสามอำเภอ
การนับถอยหลังเข้าสู่การจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รอเพียงการประกาศอย่างเป็นทางการ และความชัดเจนของกฎระเบียบ รวมถึงการบริหารจัดการให้เป็นไปตามผลการศึกษาที่ได้สรุปไว้ ขณะที่โครงสร้างพื้นฐานที่จะรองรับขึ้นอยู่กับงบประมาณที่จะเข้ามาสนับสนุน แม้จะใช้เงินทุนจำนวนมหาศาล แต่ก็คุ้มค่าในระยะยาวเมื่อเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน อายุไทยนนนิติรัตน์ถ่ายภาพ